นางสาวเกณิกาอุ่นจิตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยความคืบหน้าการแก้ไขปัญหายาเสพติดของรัฐบาลว่าตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด เดือนที่นายกรัฐมนตรีเข้ามาบริหารประเทศได้สั่งการและลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาในแต่ละจังหวัดอย่างต่อเนื่องพร้อมประสานการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆอย่างบูรณาการโดยดำเนินการใน ยี่สิบห้า จังหวัดหลักตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่าน สิบสอง ตัวชี้วัดหลักและ สามสิบเอ็ด ตัวชี้วัดย่อยและนำทวัชบุรีโมเดลจังหวัดร้อยเอ็ดและท่าวังผาโมเดลจังหวัดน่านซึ่งประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบจังหวัดสีขาวมาแก้ไขปัญหาผลการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่เร่งด่วน ยี่สิบห้า จังหวัดเมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถดำเนินคดีกับผู้ค้าและผู้เสพได้มากขึ้นโดยนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำต้องให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่าได้กำชับทุกหน่วยงานให้บูรณาการทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพรวมทั้งนำต้นแบบทวัชบุรีโมเดลมาเป็นหนึ่งในแนวทางการขับเคลื่อนงาน
ธวัชบุรีโมเดลเนี่ยถ้าเราดูสถิติรัฐบอกว่าการแก้ปัญหายาเสพติดประสบความสำเร็จตามตัวชี้วัดแต่ประชาชนบอกว่ายังมีปัญหาอยู่ที่สำคัญที่สุดคือข้อมูลทางสังคมคือข้อมูลของผู้ใช้ยาติดยาเนี่ยเรายังต่างคนต่างทำวันนี้ก็จะให้จัดทำฐานข้อมูลซึ่งเมื่อเรามีฐานข้อมูลด้วยกันเนี่ยการตัดสินใจการดำเนินนโยบายเกี่ยวกับยาเสพติดจะมีความชัดเจน
สำหรับผลการดำเนินงานป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดระยะเร่งด่วนในพื้นที่ ยี่สิบห้า จังหวัดได้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คดีและการตรวจสอบอายัดทรัพย์สินได้เกือบ เก้าร้อย ล้านบาทจับกุมกลุ่มเครือข่ายการค้ายาเสพติดรายสำคัญ สองร้อยสิบสี่ เครือข่ายนำผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดได้ถึง แปดพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนโดยมีชุมชนที่ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมแล้ว สองพันสามร้อยสี่สิบหก ชุมชน นำผู้เสพที่มีอาการทางจิตเข้าสู่กระบวนการบำบัดดำเนินการแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบสอง คน จัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด แห่ง นอกจากนี้ได้ดำเนินการจัดระเบียบสถานบันเทิง สถานบริการ รวมทั้งรอบสถานศึกษา โดยเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน ที่ประชุมยังเห็นชอบแนวทางการสำรวจหมู่บ้าน ชุมชน เพื่อกำหนดเป็นพื้นที่เป้าหมายในปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วย ผลิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน